ฮ่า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 และนี่ครับคือ5ที่ทำน้ำแข็งสุดเฟี้ยวใน EP ที่ 5 และเพื่อนๆกำลังรับชมช่อง 555 Infinity ครับโอ้โหจะ5เยอะไปไหนเนี่ยอ้าว
555 Infinity
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเฮ้ยวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแห่งความฮ่าฮ่าฮ่านะครับอย่างที่บอกนะครับเดินทางมาถึง EP ที่ 5 นะครับเกี่ยวกับที่ทำน้ำแข็งนะไม่น่าเชื่อนะครับว่าที่ทำน้ำแข็งแปลกๆที่ไม่ใช่แบบที่ธรรมดาที่เราทำกันทั่วไปเนี่ยมันมีถึง 20 ชิ้นแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ดิ25ดิ EP ที่5ก็25ชิ้นโทษ5ชิ้นนี้จะเป็น25ชิ้นที่ผมมารีวิวเพื่อนๆดูแล้วนะครับใช่ไหมคือเหมือนโลกเรามันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะคนก็พยายามคิดค้นอะไรที่มันแบบแปลกใหม่แปลกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งทั้ง5ชิ้นใหม่ล่าสุดวันนี้อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนี้แล้วครับที่ทำน้ำแข็งครับก็ยังไม่ชัดเจนอีกหนึ่งครั้งนะครับกับที่ทำน้ำแข็งแปลกๆพวกเนี้ยปกติน้ำแข็งอะแบบไหนก็ได้กินได้หมดขอให้น้ำมันเย็นก็พอใช่ไหมครับเหมือนพวกเนี้ยเน้นความสวยงามซะมากกว่านะคือมันก็มีส่วนช่วยนะสมมติเราเสิร์ฟน้ำที่มีน้ำแข็งแปลกๆอยู่ในแก้วเนี่ยคนที่ได้รับไปแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเขาก็จะแบบตื่นเต้นกับมันใช่ไหมมันก็แค่นิดหน่อยนะแต่ถ้าถามว่าปลายทางก็คือมันทำให้น้ำเย็นเหมือนกันแค่นั้นแหละ <laughs> แต่ก็มีบางอันที่ในวิดีโอเนี่ยจะมีอันนึงที่แบบโหก้อนใหญ่มากมารักกักเรียกได้ว่าทำทีอยู่ได้ทั้งวันนะอะไรประมาณนี้นะครับอยู่ใน5ชิ้นตรงหน้านี้นะครับก็มีอะไรบ้างเนาะเรามาเริ่มไล่ดูเลยดีกว่าครับว่า5ชิ้นน้ำแข็งที่ผมมาได้เพื่อนๆในวันนี้มันมีอะไรบ้างแล้วเฟี้ยวแค่ไหนครับมาเลย มาครับในชิ้นที่1นะครับนี่จริงๆมองก็ชัดเจนนะครับเป็นที่ทำน้ำแข็งก้อนกลม4ก้อนติดครับ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับเป็นน้ำแข็งก้อนกลมใหญ่ๆอันเดียวแต่นั้นนะมันเป็นครึ่งพลาสติกแข็งๆแบบนี้กับครึ่งซิลิโคนนะครับมันเลยทำให้ออกมาค่อนข้างง่ายและเป็นลูกกลมได้ดีครับแต่อันเนี้ยคือเป็นพลาสติกที่แข็งๆเลยทั้ง2อัน ทั้งล่างและด้านฝาเลยนะเป็นแข็งทั้งคู่เลยซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าการที่มันแข็งแบบเนี้ยมันจะสามารถแบบปิดน้ำได้แน่นสนิทเหมือนซิลิโคนไหมผมว่ามันแทบจะไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่ฝาสองอันนั้นมันจะประกบปิดกันสนิทแล้วแบบน้ำขึ้นมาเป็นก้อนกลมอ่ะอันนี้ให้ผมทำนายก่อนเลยนะไม่น่าจะทำให้น้ำแข็งก้อนกลมเต็มได้อย่างมากก็คือเกินครึ่งมาหน่อยนึงอาจจะแบบ3/4อะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางเต็มแน่นอนแต่ก็ไม่รู้นะครับยังไม่ลองอันนี้เป็นแค่การคาดเดาของผมเฉยๆนะครับตรงนี้เพื่อนๆอย่างงนะครับมันจะมีด้านถ่ายกับด้านฝานะตรงรูนี่คือฝานะอย่าพลาดไปใส่น้ำตรงรูนี่นะน้ำกระจายออกหมดเลยนะครับ <laughs> ใครมันจะไปพลาดอย่างนั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับด้านข้างเนี่ยเขาไม่ได้มีขนาดบอกนะว่าเฮ้ยเราต้องใส่น้ำประมาณไหนเราต้องเดาเองนี่ไม่มีบอกทั้งหมดทุกด้านเลยนะครับเราต้องเดาเอาเองครับว่าต้องใส่น้ำขนาดไหนถ้าผมจะรู้ได้ไงว่าใส่น้ำขนาดไหนอ่ะคือถ้าเกิดใส่แค่พอดีอ่ะมันไม่มีทางขึ้นมาเป็นก้อนกลมแน่นอนต้องใส่เกินขึ้นมาแต่เกินขนาดไหนอ่ะไม่รู้อ่ะนี่ต้องลองกันดูนะครับมาเราก็มาลองใส่น้ำกันดูเลยเนาะไปหลุมหนึ่งหลุมสองหลุมสามหลุมสี่ ใส่เกลือมาหน่อยนึงอ่ะ ปึ๊บสักประมาณนี้แล้วกันได้ไหม ลองกดดูไปก่อนแล้วกันนะครับลองปิดฝาใส่ดูปึ๊บ มันดูเหมือนยังแบบยังหลวมๆอ่ะผมว่าคงจะยังใส่เพิ่มได้อีกมั้งคิดว่านะน่าจะต้องใส่เพิ่มอีกเพื่อให้มันขึ้นมาเต็มก้อนกลม ใส่ถึงประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันครึ่งหนึ่งของแถบนี้นะครับมาลองดูนะครับ เปิดกดลงไป เบาๆโว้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  ผมอย่างนี้เยอะไปใช่ไหมอย่างนี้หมายความมันเยอะไปใช่ไหม <laughs> อ่ะก็กดจนกว่ามันจะได้เลยแล้วกันนะกดถึงไหนก็ถึงนั้นอ่ะอึ๊บอึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะโอเคแล้วโดยส่วนตัวผมที่เคยใช้น้ำแข็งพวกนี้นะครับถ้าเกิดเราทำแบบเนี้ยไอ้ตรงน้ำที่กองอยู่ข้างบนตรงเนี้ยมันจะแข็งด้วยจะกลายเป็นน้ำแข็งตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเราก็ไม่สามารถเทได้เลยนะถ้าเราคว่ำเทอย่างนี้น้ำจะหกออกจากนี้หมด <laughs> อ่ะประมาณนี้โอ้โหเสียน้ำไปตั้งเยอะเสียดายจังไม่เป็นไรนี่เป็นการทดลองเราไม่รู้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเอานี้ไปแช่เย็นแล้วเดี๋ยวเราดูกันครับว่าน้ำแข็งออกมาเป็นยังไงนะครับแวบ
346 minutes later.
นี่ครับเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยครับเริ่มดูกันครับว่าออกมาเป็นยังไงนะครับโห แข็งมาก อ๋อ มันไม่เต็มก้อนว่าแล้วเชียวอย่างที่คิดไว้เลยครับ มันไม่เต็มก้อนติดเดี๋ยวไงต้องบิดยังไง เฮ้ยติดจังอ่ะเอาไม่ออก โอเคนี่คือมันเกือบเต็มก้อนนะนี่ดูด้านข้างเห็นไหม เนี่ยด้านนี้อาจจะกลมสวยครับแต่ด้านนี้ไม่เต็มก้อนและเป็นทุกอันเลยนะผมเดี๋ยวมาให้ดูก่อนก็ได้นะคือถ้าเรามองมุมอย่างเงี้ยก็สวยดีหรอกเป็นกลมหมดทุกก้อนเลยใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วทุกอันมันไม่กลมเหมือนเป็นครึ่งวงกลมหมดเลย <laughs> ครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมหมดเลยนะครับเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูสอบความใสของมันดูนะครับเดี๋ยวผมล้างก่อน ดูให้มันความ กลมสวยเป็นยังไง นี่ ก็ถือว่าได้อยู่นะขนาดแบบกำลังพอดีเลยผมจะลองเปรียบเทียบกับการใส่แก้วเยติ1ใบดูแล้วกันนะครับแก้วเยติขนาดมาตรฐานนะครับเดี๋ยวลองดูนะว่าอันนี้4ก้อนจะได้ประมาณไหน นี่ก็ได้ประมาณครึ่งของแก้วเยตินะก็ถือว่าโอเคก็กินน้ำได้เข้ามื้อนึงอ่ะสบายๆนะครับถ้าเป็นแก้วเยติก็โอ้โหเก็บน้ำแข็งได้ทั้งวันใช่ไหม ถือว่าผ่านนะชิ้นแรกได้อยู่นะครับปึ้งข้อเสียอย่างเดียวที่เจอนะครับคือค่อนข้างเละเทะหน่อยเมื่อกี้เห็นไหมจังหวะที่ผมแกะแล้วเทออกจะมีแบบเสียเล็กๆน้อยๆกระจายเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าเหมือนมันไม่ได้แบบว่ากดแน่นปิดลงไป 100% ขนาดนั้นนะเมื่อกี้ตอนที่ใส่น้ำก็เห็นใช่ไหมครับมันก็เลยทำให้น้ำแข็งไม่เต็มก้อนด้วยเนี่ยเห็นไหมครับเหมือนว่าครึ่งบนน่ะมันมาไม่ถึงนะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะถ้าเราปิดก่อนแล้วเติมใช้รูบนอย่างนี้มันก็ยากอยู่ดีนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคสามารถทำออกมาแล้วกินได้จริงครับกับน้ำแข็งก้อนกลม4ก้อนแบบนี้นะครับ ถือว่าผ่านเยี่ยมไปเรามาดูชิ้นที่2กันดีกว่าครับ มาชิ้นที่2ครับคล้ายๆชิ้นเมื่อกี้เลยครับแต่ไม่ได้เหมือน 100% นะครับเพื่อนๆดูให้ดีๆครับนี่ดูที่รอยกลมๆมันไม่ชัดไม่ชัดอันนี้ดีกว่า ชัดเจนนะครับนี่ มันจะเป็นแบบเหมือนประกายของเพชรอ่ะนึกออกไหมเป็นแบบเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆแบบเพชรนะครับเพราะนี่คือที่ทำน้ำแข็งก้อนกลมแบบเพชรครับว้าวนั่นแปลว่าถ้าเราทำออกมาเปิดนั่นของเราต้องเป็นรูปเพชรแน่นอนครับอ่ะเผื่อนึกภาพไม่ออกดูภาพที่เขาโฆษณาแล้วกันนะครับนี่ครับนี่คือน้ำแข็งรูปเพชรที่ผมบอกครับเป็นเพชรก้อนกลมแบบสวยงามสง่ามากเลยนะครับ ของจริงเราเป็นแบบนี้ครับขั้นแรกครับเพื่อนๆดูที่ฝาด้านบนนี้ก่อนเห็นไหมนี่มันจะมีแบบแง่งๆตรงนี้ครับเหมือนเอาไว้รองสำหรับฐานของชั้นต่อไปอ่ะนั่นแปลว่าถ้าเราซื้ออันนี้แบบเดียวกันเรื่อยๆนะครับมันจะสามารถวางซ้อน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 กันขึ้นได้สูงเลยเฮ้ยแบบเดียวกันนี่นะใช่ไหมอ่ะกับชิ้นแรกนะ นี่กับชิ้นแรกเมื่อกี้ที่ผมทำนะครับปุ๊บนี่มันจะวางเข้าเป๊ะอย่างนี้เลยเห็นป่ะมันมีที่ไว้สำหรับวางเลยครับแต่ในชิ้นแรกนี้มันไม่มีแง่งสำหรับวางอันต่อไปนะอันนี้ต้องเป็นชั้นบนสุดนะครับแต่ถ้ามีแง่งแบบนี้แล้วก็สามารถวางต่อได้สูงเลยสุดยอดแต่ตู้เย็นมันจะสูงได้แค่ไหนเชียวยิ่งช่องฟรีซเลยนะต่อให้ใหญ่มากจริงก็คงไม่เกิน5ชั้นหรอกน่าจะเต็มแล้วครับอ่ะมาเรามาเปิดดูดีกว่าครับข้างในเป็นยังไงครับนี่ครับ ก็เป็นรูปเพชรทั้งคู่เลยนี่น่าสนใจมากนะครับถ้าเกิดมันทำให้เป็นก้อนกลมได้จริงมันจะเป็นก้อนกลมแบบเพชรสวยงามแบบในรูปตัวอย่างนั้นเลยหรือเปล่านะปกติใช้พวกที่เป็นก้อนกลมอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะได้เลยครับเดี๋ยวก็ต้องลองดูไม่ลองไม่รู้นะครับอ่ะนี่ครับตรงนี้มันมีขีดบอกด้วยนี่ครับตรงกลางนี้มันจะมี3ขีดทั้งสองข้างเลยนี่ ข้างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันมี3ขีดหมายความว่าไงเราต้องใส่น้ำ3ระดับเหรอ1 2 3หรือว่าต้องใส่เต็มเลยหรือยังไงเขาก็ไม่ได้บอกด้วยนะไม่ได้มีคู่มือบอกครับที่น้ำแข็งก็คงแบบใส่ไปให้เต็ม3ชั้นแหละมั้งนะครับไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยที่ฝาก็มีด้วยหรือว่าอาจจะเป็นที่ล็อกกันอะไรอย่างนี้ไม่รู้นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ทดลองใส่น้ำกันเหมือนเดิมเลยผมซื้อว่าถึงขีดที่3แล้วกันนะเอาสุดตรงนี้เลยนะ โอเคนี่เต็มขีด3แบบพอดีเป๊ะเลยนะ ผมว่านะกดไปนี้ต้องทะลักเหมือนอันแรกแน่เลยนะครับ อ่ะนี่คือแบบกดจนแน่นสุดนะก็เหมือนเดิมครับมันจะทะลักออกมาข้างบนตรงข้างบนนี้เล็กน้อยนะแล้วก็ตรงด้านล่างนี้ก็เฮ้ยอันนี้หกไม่มากเท่าเดิม เนี่ยแหละการที่มีขีดบอกแบบเนี้ยมันช่วยอย่างนี้นี่เองนะครับแต่เหมือนทั้งสองอันเนี่ยตั้งแต่พอเรากดไว้ใช่ไหมสักพักหนึ่งมันก็จะพรึบขึ้นมามันไม่ได้แบบอยู่แน่นเหมือนเดิมอะถ้าเป็นแบบนี้ลูกบอลก้อนกลมของเราอะมันก็ไม่น่าจะได้เป็นลูกเต็มแน่ๆเลยเนี่ยย้อนมาดูอันแรกใหม่เห็นไหมนี่ เห็นนะ มันลอยขึ้นมาแล้วอ่ะถ้ากดใหม่ปุ๊บมันก็จะน้ำออกหกใหม่อีกหกใหม่อีกนะเห็นไหม เป็นเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นเนี่ยเริ่มลอยแล้วถ้าเราสามารถกดลงไปใหม่อีกเนี่ยเห็นไหมน้ำก็ทะลักอีกมันควรจะต้องแบบพอลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ติดแน่นอย่างนี้เลยนะน้ำมันจะได้เต็มอย่างนี้ไงหรือว่าเราควรต้องเรียกว่าอะไรอ่ะพอใส่เลยปุ๊บแล้วก็เอายางผูกไว้ไม่ให้มันหลุดออกมาน้ำแข็งได้เต็มก้อนมั้ง แต่ไม่เป็นไรเราปล่อยเอาธรรมชาติดีกว่าลองดูนะครับว่าธรรมชาติของเขาออกมามันจะเป็นยังไงนะโอเคไปถ้างั้นผมขอเอานี้ไปแช่เย็นก่อนนะครับ แวบ
346 minutes later.
แวบเรียบร้อยครับเฮ้ยคล้ายๆชิ้นแรกเมื่อกี้เลยครับนี่ดูครับพอทำน้ำแข็งเสร็จปุ๊บมันเหมือนแทบจะเปิดออกมาแล้วอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นทรงเพชรแบบสวยงามแน่ๆเลยครับเดานะอันนี้ไม่รู้นะเราเปิดดูก่อนนะครับ เหมือนกันเลยติดแน่นมากเลยอ่ะเฮ้ยเป็นแบบก้อนแข็งด้วยอ่ะเราไม่สามารถแบบโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่นี่ฮะ ไม่เต็มก้อนจริงด้วย โอ้แต่อันนี้ชัดเจนเลยนะครับทั้ง4ก้อนมีความแตกต่างเลยนะก้อนนี้เกือบเต็มเห็นไหมก้อนนี้ลดลงมาแล้วก็ตัดมาก้อนนี้แล้วก้อนนี้แบบน้อยสุดเลยแค่ถึงครึ่งเดียวเองนะครับ มาทีนี้เราแกะออกมาแกะออกมายังไงทีนี้แกะไม่ออกอีก ต้องบิด เหมือนกันเลยพอแกะแล้วแบบจะเศษเล็กๆลงก่อนตัวน้ำแข็งเราไม่ลง <laughs> เศษมันลงมาก่อนอีกฉันต้องการน้ำแข็งฉันไม่ต้องการพวกเศษพวกนั้นอึ๊บ อ้าวเฮ้ย มันไม่กลมอย่างที่เราคิดไว้อึ๊บ ออกมาเซ่ โอเค อะไรเนี่ยเอามันเป็นอะไรของผมแบบนี้ เอาก้อนที่มันดูแบบเกือบเต็มสุดแล้วนะ นี่เห็นไหมเกือบเต็มสุดครับมันก็เป็นแบบว่าเหลี่ยมๆเหมือนเพชรก็จริงครับแต่ว่ามันมีขอบด้านข้างเนี่ยที่น้ำมาติดตรงด้านข้างเนี่ยครับเฮ้ยผมว่าผมก็ใส่น้ำก็ตามขีดที่เขาบอกแล้วนะครับและเป็นทุกอันเลยนะไง พูดไงนะออกมาเหมือนดาวเสาร์อะมีวงแหวนล้อมรอบ <laughs> ทุกอันเลยอันนี้ก็เกือบจะไม่ติดหน่อยแต่ก็ยังเหลือนิดนึงติดอยู่แบบ แกะออกก็ไม่ได้ด้วยนะตรงนี้ติดแน่นเลย เฮ้ยอันนี้ใกล้เคียงสุดเอาลูกนี้แล้วกันนะลูกนี้เดี๋ยวผมขอล้างก่อน ถ้าเราล้างกับน้ำเปล่าก่อนนะปึ๊บนี่ วู้เฮ้ยสวยครับพอล้างแล้วแบบมันใสสวยเลยดูดิ ว้าวโอ้แต่พอโดนน้ำละลายไปแล้วตรงรอยที่มันเป็นรูปเพชรแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันก็จะจางๆหน่อยนี่เห็นไหมมันจะจางๆหายไปนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าได้นะจริงๆก็ไม่ต่างกับอันแรกมากเท่าไหร่นะครับเพิ่มลวดลายเข้าไปแต่สิ่งที่มามากกว่าลวดลายก็คือไอ้เจ้าวงแหวนล้อมรอบนี่แหละครับ <laughs> สิ่งที่เราไม่ต้องการเลยครับแต่มันก็ติดมาด้วยทั้งนั้นนะครับไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะเป็นด้วยคุณภาพของชิ้นนี้ด้วยหรือเปล่านะหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกันอ่ะเหมือนเดิมทดลองกับแก้วเยติดูนะครับดูสีก้อนนี้จะได้ขนาดไหนผมว่ารู้สึกว่าใหญ่กว่าเมื่อกี้น่าจะได้เยอะกว่า โอ้ มันเต็มเพราะว่าเรียกว่าอะไรอ่ะพื้นที่มันใหญ่กว่าไงมีวงแหวนมีอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันลงได้ไม่สุดนะแต่ถ้าจริงให้ดูแล้วผมว่าก็ใกล้เคียงกันน่าจะอยู่ที่ประมาณครึ่งแก้วนะผมเรียงไปก่อนเอาลูกใหญ่ไว้ที่หลังก่อนอ่ะ ถ้าเป็นประมาณนี้ ก็ใกล้เคียงกันน่าจะใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยเกินครึ่งแก้วมาสักประมาณ3/4ของแก้วแล้วกันนะสำหรับน้ำแข็งรูปเพชรอันนี้นะครับ โอเคก็ถือว่าผ่านก็ได้เราไม่ได้ทำน้ำแข็งไปประกวดนี่เราทำน้ำแข็งมาใส่น้ำเย็นกินใช่ไหมล่ะครับขอให้มันแค่เป็นก้อนก็พอแหละไม่มีปัญหาใช้ได้อยู่แล้วเนาะนี่นะครับชิ้นที่2นะครับน้ำแข็งรูปเพชรนะครับไปเราไปดูชิ้นต่อไปดีกว่าครับ มาในชิ้นที่3นี่ครับก็จะดูเรียบๆง่ายๆธรรมดาครับแต่ตอนที่ผมซื้อมาครับเขาโฆษณาว่าอันเนี้ยคือที่ทำน้ำแข็งมหึมาบลักกักปะล่ำปะเหลือมากครับ จริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นนี่ครับดูครับเป็นช่องสี่เหลี่ยมที่ค่อนข้างใหญ่ใหญ่แบบใหญ่พอสมควรเลยนะผมลองเทียบขนาดประมาณมือนะแบบก็คงได้แบบฝ่ามืออย่างเงี้ยแบบก้อนอย่างนี้เลยนะนี่ยังดีนะเขาแบ่งเป็น4ช่องนี่ถ้าเป็นช่องเดียวเลยนี่โอ้โหจะได้น้ำแข็งก้อนยักษ์ใหญ่เลยนะครับ <laughs> แต่เดี๋ยวมันใหญ่เกินไปเดี๋ยวจะใส่แก้วไม่ได้ไงขนาดนี้ผมคิดว่าเขาคงคำนวณแล้วแหละว่ามันสามารถใส่ได้ในหลายๆแก้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นซิลิโคนทั้งหมดเลย 100% เต็มทั้งตัวฐานและตัวฝาครับนี่มันซิลิโคนหมดเลยครับ แต่ซิลิโคนปกติทั่วไปอ่ะมันจะมีปัญหาที่เวลาเราจะเอาน้ำแข็งออกเอาออกยากมันต้องแบบบิดหักหรือเบิร์นกลับด้านเลยอย่างเงี้ยมันทำให้ซิลิโคนอายุไม่ค่อยยืนนะครับเจ้าตัวเนี้ยเขาแก้ปัญหามาโดยทำซิลิโคนตรงกลางเนี่ยให้แข็งกว่าขอบๆนี่เห็นไหมข้างขอบๆนี่นิ่มเลยเห็นไหมแต่ตรงกลางนี่ครับนี่จะแข็งกว่าเพื่อนนิดนึงจะค่อนข้างแข็งนะครับเขาบอกว่าทำแบบนี้เพื่อให้เวลาแกะจะง่ายขึ้นวันนี้จริงหรือเปล่าอันนี้ต้องลองใช้กันดูนะครับก็มีอะไรมากตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยเหลี่ยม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 ทั้งหมดเลยนะครับมาเราก็ใส่น้ำลงไปได้เลยครับมาทดลองกันดูว่าเป็นยังไง โอ้โหจากการลองเทน้ำแล้วรู้สึกว่าใช้น้ำค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะต่อหนึ่งรูอะ ว้าว ใส่ให้แบบเต็มพอดีพอดีอย่าเยอะเกินเดี๋ยวมันยกไปยากเพราะเป็นซิลิโคนเนี่ยปัญหาหลักๆคือการยกไปแช่เย็นเนี่ยยิ่งถ้ายิ่งไกลตู้เย็นนะยิ่งยากเลย ตรงนี้นะครับแล้วก็ อ๋อนี่การที่มีขั้นกลางตรงนี้ด้วยมันช่วยให้เรายกง่ายขึ้นด้วยเนี่ยยกขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นรูปไม่ขาดถ้าเป็นปกติซิลิโคนทั่วไปนะยกขึ้นปุ๊บยุยยุยยุยอย่างนี้เลย อย่างนี้ก็ยกได้ขึ้นโอ้เนี่ยเขาคิดมาให้เราแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาไปได้เลยครับปุ๊บ หุ้ยอันนี้คือเยอะไปปะเนี่ยมันถึงขึ้นมาอย่างนี้ล้นแน่เลยครับอันนี้ไม่เป็นไรลองผิดลองถูกนะครับโอเคถ้าอย่างไรอันนี้ผมขอเอาไปแช่เย็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลกันครับแวบ
346 minutes later.
มาครับแข็งเรียบร้อยแล้วครับอันดับแรกไปดูที่รอบๆก่อนนี่ ตรงตูดมันปูดขึ้นมามากเลยอ่ะน่าจะแบบพอแข็งแล้วมันก็แบบเพิ่มพื้นที่ขึ้นมาก็เลยปูดอย่างนี้นะ มาดูกันนะครับ นี่โอ้โหแข็งเป๊กเลยใส่ตู้เย็นผมเย็นไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ปัญหาปกติทั่วไปที่ผมเจอเวลาใช้ซิลิโคนนี้ครับคือตอนแกะออกอ่ะค่อนข้างยากถ้าเป็นแบบแข็งเนี้ยเราสามารถบิดได้ไงพอบิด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 อย่างเงี้ยมันก็หลุดออกมาใช่ไหมครับแต่เป็นซิลิโคนอ่ะมันยากนะจากอันก่อนๆนะเพราะตรงกลางที่เป็นรูปหมวกอ่ะตรงเนี้ยมันแข็งเหมือนที่บอกไปตอนต้นใช่ไหมครับ อาจจะทำให้แกะออกมาได้ง่ายก็ได้ใครจะไปรู้นะครับเรามาลองแกะกันดูครับว่าอย่างนี้ผมต้องโอ้โห ขยับขยับเฮ้ยได้เลยนี่ขยับขยับไปแทบหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหม เราขยับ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 แล้วก็ออกได้เลยไหม อู้ว้าวเฮ้ยอันนี้เป็นซิลิโคนโอ้โหก้อนใหญ่มากเหมือนเทสแลกเลยในทองเลยครับเฮ้ยโอ้โหว้าวเฮ้ยซิลิโคนนี้ผ่านนะครับเป็นซิลิโคนที่เอาออกได้ง่ายมากเลยนี่เห็นไหม พอขยับขยับมันก็แทบหลุดแล้วเราแค่ดันตูดออกมาเฉยๆแค่นี้เองนี่ผมดันตรงตูดเอานิ้วสองนิ้วดันตูดแค่นี้เองครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บอุ้ยตกใจ แตกมั้ยเนี่ยโอ้โหก้อนมันใหญ่จริงครับใหญ่มากดูดิ นี่วู้ ก้อนนี้ในการสวยสุดนี่ครับดูวางในมือ ใหญ่มากจะใหญ่ไปไหนครับโอ้โห สุดยอดครับลองล้างน้ำหน่อยนะดูสิความใส ถ้ามันใสสะอาดปุ๊บออกมาจะเป็นยังไงนะนี่ครับโอ้ ว้าวเฮ้ยเจ๋งครับนี่แล้วสี่ก้อนนี้โอ้โหผมว่าเต็มแก้วแน่เลยอะลองดูนะครับเหมือนเดิมทดลองกับแก้วยาติอันเดิมนะครับมา1โอ้โห2เฮ้ยล้นแน่เลยครับ3และโอ้โหล้นครับทะลุขอบปากครับแบบนี้ปิดฝาไม่ได้ครับโอ้โห แต่คุณมาดูเหมือนเต็มแต่มันก็ไม่ได้เต็มจริงๆอะเพราะเห็นไหมดูเนี่ยช่องว่างเห็นไหม คือมันเป็นก้อนใหญ่อะมันไม่สามารถแทรกลงซ้ายขวาได้มันก็แบบต่อกันตรงๆขึ้นมามันเลยดูแบบเต็มแก้วอย่างนี้ครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับปิดฝาไม่ได้ครับแก้วยาติเรานี้ต้องกินแบบเปิดฝาอย่างเดียวครับเฮ้ยโอ้โหมันจะใหญ่บาลักกักอะไรขนาดนี้ครับโอ้อย่างนี้เจ๋งเลยครับน้ำหนึ่งแก้วนี้เอาสี่ก้อนนี้พออยู่ได้ทั้งวันเลยแก้วยาติอย่างนี้นะเฮ้ยสุดยอดจริงๆเลยครับถ้าเกิดมาลองกับใส่กับแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงในห้างใส่กับแก้วน้ำเนี่ยนะ โอ้โหก้อนเดียวเต็มได้เลยหนึ่งแก้วอร่อยเลย <laughs> ว้าวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมผ่านเลยครับแล้วลองคิดดูดิครับถ้าเพื่อนมีเจ้าแบบเนี้ยสักแบบ 5-6 อันนะโอ้โห กินได้ทั้งงานปาร์ตี้เลยมั้งเนี่ยสุดยอดครับโอ้โหผ่านเลยชิ้นนี้ครับได้ตรงตามโฆษณาเป๊ะเลยครับก้อนใหญ่แกะง่ายด้วยว้าวมา โอเคงั้นเราไปดูชิ้นต่อไปดีกว่านะครับ มาในชิ้นที่4นี้นะครับเริ่มมีความเฟี้ยวครับเริ่มเป็นความแฟนตาซีแล้วครับ นี่ งงเด้แฟนตาซีอะไรงงเอ้าก็ดูสิเป็นรูปหมีนี่เห็นไหมนี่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 เห็นไหมเห็นไหมนี่น้ำแข็งรูปหมีครับโธ่แค่รูปหมีแค่นี้นะไม่ใช่ครับเป็นรูปหมีแบบ3มิติเลยครับเปิดดูครับนี่ฮะอะไรอ่ะนี่รูปตัว H นี่ <laughs> ไม่ครับเราใส่น้ำลงไปครับแล้วน้ำแข็งจะออกมาเป็นรูปหมีแบบนี้เลยนี่นี่นี่ดูออกไหมดูออกไหมมันจะเป็นเหมือนหมียืนอยู่บนภูเขาน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเปิดนึกภาพไม่ออกดูรูปจากโฆษณาเลยกันนะครับนี่นึกออกไหม ถ้ามาปุ๊บจะเป็นตัวหมีเป็นรูป3มิติขึ้นมาเลยยืนอยู่บนภูเขาน้ำแข็งเลยนี่ใช้แบบนี้นะครับโอ้โห แจ๋วอะครับดูเป็นอะไรที่ง่ายๆแต่ก็แจ๋วอะเหมือนเดิมครับอันนี้คล้ายชิ้นที่แล้วเป็นซิลิโคน 100% เลยครับแล้วก็เป็นซิลิโคนที่มีส่วนแข็งส่วนอ่อนเหมือนกันเพียงแต่ส่วนด้านบนเนี่ยจะอ่อนๆหน่อยนะครับตรงส่วนตัวตรงนี้จะแข็งทำให้เราสามารถวางได้แล้วก็มีฝาปิดด้วยนี่ปึ๊บปึ๊บนี่อ่ะ perfect ตรงฝาตรงนี้เป็นแค่รูปบอกเฉยๆนะน้ำแข็งเราไม่ได้เป็นรูปตรงนี้นะจะเป็นรูปตัวสามมิตินูนขึ้นมานะครับใส่แค่ตรงนี้แล้วก็ปิดฝานะนี่อย่างนี้ให้น้ำแข็งมันสะอาดไงแล้วที่ผมซื้อมันมี2ตัวนะมีรูปหมีขั้วโลกกับนกเพนกวินแต่คือต่อชิ้นเนี่ยมันแพงมากคือเท่าไหร่60 กว่าบาทมั้งมันค่อนข้างแพงนะผมก็เลยเอาชิ้นเดียวพอเอามาทดลองดูเล่นๆดูนะครับก็ลองใส่น้ำดูตรงเนี้ยผมมองดูแล้วน่าจะใส่น้ำได้ไม่เยอะเผื่อชิ้นหนึ่งเนี่ยน่าจะน้อยกว่าไอ้1รูของชิ้นที่เมื่อกี้อีกมั้งนะครับมา โอ้โหดูดิใส่แป๊บเดียวน้ำก็จะเต็มแล้วเนี่ย เนี่ยใส่ถึงเท่าที่ขีดที่เขามีให้แล้วกันนะครับใส่เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลยปุ๊บนี่ครับข้อดีคือมันก็วางได้เลยอย่างนี้นะมันทำเป็นที่วางให้เรียบร้อยนะครับนี่ โอเคถ้างั้นตัวนี้ไม่มีอะไรมากเราต้องไปดูตอนเสร็จเลยครับผมว่าต้องเฟี้ยวหน้าดูชิ้นนี้ครับไปผมขอเอาไปแช่เย็นแป๊บหนึ่งนะครับแวบ
346 minutes later.
มาครับแข็งเรียบร้อยแล้วครับมาดูกันครับว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมกังวลไว้หรือเปล่านะครับอันนี้เหมือนตัวหมีข้างบนตรงนี้เห็นไหมครับตอนที่แกะออกผมว่าเราต้องปราณีตมากๆนะไม่งั้นหมีหักแน่นอนผมว่า ลองดูกันนะครับปึ๊บนี่ โอ้ผมจะแกะยังไงให้มันเบามือดีเนี่ย อือซะ ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่หมีอย่าหักนะอุตส่าห์รอมาตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมงอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆแกะดีๆเชียวเอ้ยอย่านะอย่าพี่หมีเอ้ยเฮ้ยได้โอ้ว้าวเฮ้ยดูดิ นี่เป็นน้ำแข็งรูปหมีจริงๆครับเว้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะแล้วคือตรงเนี้ยฐานมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับเขาให้ฐานตัวเนี้ยมันจมน้ำเพื่อให้ตัวหมีนี่มันลอย พอดูภาพออกไหมเดี๋ยวผมลองใส่กับแก้วน้ำให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวเราลองใส่น้ำไปก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะแล้วเราดูใส่ลงไปดูที่ลูกหมีลอยไหม นี่หมีลอยอยู่จริงครับเห็นป่ะนี่ต้องมองมุมอย่างนี้ครับเห็นไหมอย่างเฟี้ยวอ่ะให้มันหมุนไป นี่ เฮ้ยเท่ครับเป็นน้ำแข็งรูปหมีที่ใช้งานได้จริงนี่หมีโผล่ลอยไปเลยสุดติ่งกระดิ่งแมววู้เป็นไงดูดีมีสไตล์ป่ะกินน้ำเย็นแล้วมีหมีโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วมันก็ใช้งานได้จริงด้วยก็คือน้ำก็เย็นไง เยี่ยมคือว่าน้ำแข็งก้อนข้างล่างอ่ะก็ถือว่าไม่ได้เล็กนะค่อนข้างใหญ่นะผมหยิบมาให้ดูไหม เห็นไหม ถือว่าก็ก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วตัวหมีมันก็อยู่ข้างบนไงไม่มีปัญหานี่เราลอยไว้อย่างนี้อ๋อ ไป อ้าวหมีทำท่าคว่ำซะแล้วเรียบร้อยหมีจมน้ำแล้ว <laughs> ได้แค่ตอนต้นแบบว่าวูวาวูวาต้นนิดเดียวครับแล้วหมีก็จมน้ำแล้วเรียบร้อยเหมือนเป็นน้ำแข็งธรรมดาแล้วนี่ก็คือความเฟี้ยวของชิ้นที่4นะครับที่ชิ้นที่4เฟี้ยวขนาดนี้นะครับไปดูชิ้นที่5ดีกว่าครับชิ้นที่5นี่คือชิ้นที่ผมคิดว่าเฟี้ยวที่สุดในวิดีโอนี้นะครับโอ้มีเฟี้ยวกว่าหมีนี่กว่านี่ มาดูกันครับ และชิ้นสุดท้ายในวันนี้ครับชิ้นที่ผมคิดว่าเฟี้ยวที่สุดในวิดีโอครับมันก็คือที่ทำน้ำแข็ง รุ่นคลาสสิก basic ธรรมดา แล้วมันจะไปเฟี้ยวอะไรยังไงครับ <laughs> อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับว่าผมเคยรีวิวไปหรือยังครับมันจะเป็นที่ทำน้ำแข็งที่มาพร้อมกับที่เก็บน้ำแข็งเลยคือปกติที่เราทำนะครับเราก็จะทำน้ำแข็งด้านบนใช่ไหมครับปั๊บพอมาแข็งปุ๊บแล้วก็จะแกะให้ใส่นี้ปลอก ก็ได้เป็นที่เก็บน้ำแข็งอย่างนี้แล้วก็แบบว่ามันจะไม่ใช้มือใช้ที่ตักหยิบไปตักใส่คนอื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ในวิดีโอนี้ครับผมจะไม่ใช้แบบนั้นครับแบบที่ทำธรรมดาข้างบนนี้มันธรรมดามากเกินไปครับผมอยากได้น้ำแข็งที่มันก้อนใหญ่บาลักกักมาหือมาครับผมก็เลยใช้เจ้านี้เลยครับถอดหัวทิ้งไปปึ้งนี่ครับใช้ตรงนี้ครับทำน้ำแข็งเลยครับว้า ที่ผมรู้ว่ามันทำได้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยผมใช้มานานแล้วที่ผมทำเป็นประจำครับ <laughs> ผมได้น้ำแข็งก้อนที่ใหญ่มหึมามากๆครับตรงนี้บอกเลยและด้วยความที่ตัวกล่องเนี่ยมันเป็นกล่องที่ยืดหยุ่นไงมันทำให้น้ำแข็งไม่ติดครับพอเราทำแข็งปุ๊บเราออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับถ้าเราใช้เป็นขวดแก้วทำไม่ได้ขวดแก้วแตกถ้าเป็นพลาสติกที่ไม่ยืดหยุ่นเนี่ยแข็งๆเนี่ยเราจะเอาน้ำแข็งออกมายากครับแต่เจ้าตัวนี้ไม่มีปัญหาครับน้ำแข็งออกมาอย่างง่ายดายครับยืดหยุ่นยืดหยุ่นยืดหยุ่นก็คิดดูดิครับเนี่ยผมใช้มาเป็นปีแล้วอ่ะยังไม่มีรอยแตกร้าวอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะมันยืดหยุ่นได้ดีมากไงตรงนี้ มาทดลองใช้กันดูครับผมก็เทน้ำใส่ตรงนี้เลยจริงๆมันต้องเอาไว้รองน้ำแข็งครับผมเทน้ำใส่เลยนี่ใส่เยอะหน่อยอยากได้ก้อนใหญ่ก็เทเยอะอยากได้ก้อนแบบบางๆก็เทน้อยๆนะครับอันนี้ผมอยากได้ก้อนหนานิดนึง นี่ประมาณนี้นะครับแล้วไหนๆก็ทำแล้วใช่ไหมเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวแล้วก็ใส่ชั้นบนลงไปได้กรึบนี่ตัวมันไม่ได้ชนน้ำตรงนี้ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาบนกรึบแล้วเราก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกนี่ได้เห็นไหม ประมาณนี้ครับไหนๆทำแล้วก็ทำทั้ง2อันไปเลยนะแล้วก็มีฝาปิดด้วย perfect ครับอันนี้เรียกว่าทำน้ำแข็งทีทั้งก้อนใหญ่ก้อนเล็กมีฝาปิดพร้อมคือดีมากอันนี้คือดีมากเลยครับผมใช้เป็นประจำนะครับนี่แหละครับเดี๋ยวเราดูกันเลยครับว่ามันออกมาจะหน้าตาเป็นยังไงครับบอกเลยว่าเฟี้ยวโคตรๆครับอันนี้มาขอเอาไปแช่เย็นแป๊บหนึ่งนะครับแวบ
346 minutes later.
มาครับในสุดท้ายนี้ครับถ้าเราเอาเฉพาะด้านบนเนี่ยครับปกติพื้นฐานทั่วไปครับเป็นน้ำแข็งก้อนสี่เหลี่ยมเล็กๆธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรพิเศษครับตรงนี้ผมไม่ได้สนใจครับเราข้ามไปครับ มาดูตรงนี้สิครับเราจะได้น้ำแข็งก้อนใหญ่แบบดู นี่ครับก้อนใหญ่แบบบาลากกักเลยครับโอ้โห เห็นไหมก้อนอย่างนี้นึกถึง feel อารมณ์แบบเวลาเราไปตามร้านน้ำแข็งเห็นไหมเห็นที่เขาแบบเอาเท้าถีบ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 กัน <laughs> ไหลตามพื้นประมาณนั้นเลยครับนี่เป็นก้อนใหญ่อย่างนี้เลยครับแล้วก้อนใหญ่นี้เฟี้ยวยังไงเลยครับมันเรียกว่าเป็นความสวยมากกว่าเดี๋ยวลองดูนะลองใส่กับแก้วเยตีนะใส่พอไหมเนี่ย เฮ้ยใส่ลงไปไม่ถึงตูดงามไส้ แบบนี้เล็กกว่าไหม อ่ะใส่ไม่ถึงตูด <laughs> เนี่ยตอนแรกผมกะจะใส่ว่าให้มันโชว์แบบนี้นะครับไม่เอา <laughs> มันลงไม่ถึงตูดซะงั้นครับไม่เป็นไรลองดูกระติกที่ใหญ่ขึ้นอ่ะถ้ามันกระติกใหญ่ขึ้นหน่อยอย่างนี้นะครับถ้าเราใส่ลงไป ได้ผ่านเนี่ยเห็นไหมเมื่อจะเห็นเป็นกระติกน้ำแล้วมีน้ำแข็งโผล่แบบนี้ครับก็เฟี้ยวแล้วอ่ะสมมติว่ากินแบบค็อกเทลแอลกอฮอล์ผสมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วมีน้ำแข็งก้อนหนึ่งปักอยู่อย่างเงี้ยโคตรเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็เราคิดดูดิครับว่าน้ำแข็งที่ขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมันก็น่าจะอยู่ได้นานแหละก็คือในแก้วหนึ่งอ่ะน่าจะอยู่เย็นได้ทั้งคืนนะครับน้ำอย่างนี้สุดยอดเลยครับโอ้โห อันนี้เสียดายปักไม่ลงนี้ใหญ่ไปนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็ต้องใส่ใหญ่ๆอย่างนี้แหละเงี้ยผ่านนี่เห็นไหมเราใส่แบบนี้ครับแล้วก็ดูน้ำ โอ้โห แจ๋วว่ะแจ๋ว เรียกได้ว่าเป็นการพลิกแพลงนะครับเพราะปกติเนี่ยเขาเอาไว้รองเนี่ยเหมือนน้ำแข็งที่ทำแล้วตรงเนี้ยเขาเอาไว้รองใส่ หักใส่ตรงนี้ไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เราทำซะเลยนี่ได้มาเป็นก้อนอย่างนี้เฟี้ยวกว่าเยอะ ปิดเก็บไว้แล้วก็ปิดกลับไปเอาไปทำใหม่ต่อได้อีกโอ้ สุดยอดเลยนะครับเฮ้ยหักไปแล้ว <laughs> ทำแรงเกินหักเลยครับ นี่นะครับก็คือความเฟี้ยวของที่ทำน้ำแข็งในชิ้นสุดท้ายวันนี้นะครับว้าน้ำแข็งก้อนยักษ์ใหญ่บึ้ม เป็นยังไงนะครับกับอีก 5 ที่ทำน้ำแข็งสุดเฟี้ยวนะครับอย่างที่บอกครับรวมกับวิดีโอเก่าๆก็จะเป็น 25 ชิ้นนะครับที่ผมเคยมารีวิวนะครับถ้าเพื่อนยังไม่ได้ดูสักวิดีโอเลยกดที่คำว่าการหรือตัว i ดูได้นะครับเข้าไปย้อนดูว่าเฮ้ยมันมีที่ทำน้ำแข็งอะไรเฟี้ยวๆบนโลกของเราบ้างเนาะและไม่ต้องห่วงครับผมจะพยายามหามาอีกหามาให้ครบ 5 เดี๋ยวทำไป EP ที่ 6 ต่อไปเลยนะครับฮู้แค่ทำน้ำแข็งนี้มันจะเยอะแยะอะไรขนาดนี้เนาะและเพื่อนๆนะครับที่ดูมาในวิดีโอนี้ชอบชิ้นไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์บอกคอมเมนต์คุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับส่วนตัวผมเอาจริงๆแล้วก็ชอบหมดทุกอันแหละไม่งั้นไม่จับมารีวิวหรอกใช่ไหมล่ะแต่ที่ชอบมากที่สุดจริงๆในวิดีโอนี้นะของผมคือไอ้เจ้ารูปหมีแหละมันเฟี้ยวนะมันเป็นแบบหมีลอยอยู่ได้อะแบบเฮ้ยคนคิดนี่สุดยอดเลยนะครับและเพื่อนๆนะครับชอบตัวไหนโอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับรอติดตามดูวิดีโอหน้านะครับว่าผมจะหาของสุดเฟี้ยวอะไรมารีวิวมาแนะนำมาทดลองใช้ให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆนะครับช่องผมโดยทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับเจอกันนะครับไปก่อนนะครับไปกินน้ำแข็งให้มันเย็นชื่นใจก่อนดีกว่าครับไปเลยครับสวัสดีครับ